ในความนิ่งเงียบของเขาเวลานี้เขาคิดอะไรอยู่เรามา random กันนะทุกคนในความนิ่งเงียบของเขาเวลานี้เขาคิดอะไรอยู่เรามาดูกันนะเป็นดวง random นะทุกคนเป็นดวงโดยรวมนะทุกๆคนในความนิ่งเงียบของเขาเวลานี้เขาคิดอะไรอยู่ดูกันนะ ในความนิ่งเงียบของเขาเวลานี้เขาคิดอะไรอยู่ เรามาดูกันนะทุกคน คนคนนี้ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะทุกคน ประสบการณ์ก่อนธาตุดินนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความ support กับทุกๆคนนะทุกคน เป็นคนจิตใจดีนะทุกคนคนนี้ประสบการณ์มันก่อนนะ6เหรียญ เขาเป็นคนจิตใจดีจริงๆทุกคน เขาชอบทำบุญสุนทานนะทุกคน คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีจริงๆนะ เป็นคนชอบทำบุญ เป็นคนชอบช่วยเหลือทุกคน เป็นคนจิตใจดีนะทุกคน เขามีครอบครัวที่มั่นคงนะทุกคน สีไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะ ครอบครัวเขามีความสุขมั่นคง ครอบครัวเขามีความสมบูรณ์มากนะทุกคน เขามีความรักที่สมบูรณ์จริงๆทุกคน คนรักเก่าเขากลับคืนมานะ คนคนนี้ คนที่นิ่งเงียบหายไป คนรักจะกลับมานะทุกคน คนที่เขารัก คนที่รักเขาเขาจะกลับมาหากันนะทุกคน คนคนนี้จะกลับมาหาคุณนะทุกคน คนรักเก่ากลับมานะทุกคน บางครั้งบางคืนบางวันนะ มีความเครียด มีความคิดมากคิดเยอะนะทุกคน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะทุกคน คนคนนี้จะเป็นคนเข้ามาคลี่คลายคุณนะ เข้ามาช่วยเหลือคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะทุกคน เขาเป็นฝ่ายคน support อยู่แล้วนะทุกคน เขาจะกลับมาเจรจากับคุณนะทุกคน คนที่เงียบหายไปนะ คนที่นิ่งเงียบหายไปกับคุณ เขาจะกลับมาเจรจาพูดคุยกับคุณนะทุกคน สามเหรียญประสบการณ์มันก่อนนะ เขาจะมาพูดคุยมาเจรจากับคุณ มาตกลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะ เขามีความคิดที่จะ ปรองดองกับคุณ ความดีที่คุณเคยทำไว้กับเขานะทุกคน คนคนนี้ เขาจะมาพูดคุยกับคุณนะ สามเหรียญประสบการณ์มันก่อนนะทุกคน 8ไม้เท้าเมษสิงห์ธนู ธาตุไฟ เขาจะติดต่อมาและเขาจะมาหาคุณด้วยนะทุกคน8ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะ เขาจะมีการติดต่อมาหาคุณเขาจะเดินทางมาหาคุณได้ซ้ำไปนะคนที่นิ่งเงียบกันไปนะ เขาคิดถึงคุณเขาจะมาหาคุณนะทุกคนเขาไม่เคยลืมคุณนะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไป โฟกัสที่การงานของเขานะทุกคนแต่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะเขาจะติดต่อกลับหาคุณเขาจะมาหาคุณด้วยนะทุกคน ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะทุกคน